ความเข้าใจกับผู้อำนวยการโรงเรียน ไม่ให้บังคับนักเรียนชายตัดผมสั้นเกรียน
ไอ้ต้นไม้กลาง
ส่วนนักเรียนหญิงให้มีทางเลือกมากกว่าไว้ผมสั้นหรือยาว
อย่างงี้นะ
ในสังเวียน
<laughs>
เข้าใจป่ะ ถ้าคุณจะตีหลุมสิบแล้วคุณ address คุณต้องเล็งเป็นช่องว่างระหว่างต้นไม้สองต้น
ถูกเหรอเฮีย
เออ ช่องว่างระหว่างต้นไม้เนี่ย เราต้องตีให้สูงถึงนู่นน่ะติด ให้สูงถึงยอด
ใช่ครับ
ยอดพุ่มนู้นนะ
อ๋อ
ยอดพุ่มนู้นขวา
ถึงจะข้ามเนาะไม่งั้นไม่ข้ามอ่ะ
ก็หลุมสิบมันตีวางหน้าน้ำไหมเหรอพี่แล้วข้ามสะพานไหมเหรอ
ไม่คนที่เขาตี driver ข้ามไง
อ๋อตีตัดเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่
แต่โยนมันตีไปเกือบถึงกีน
ใช่
กะตี one on เลยไหม
ใช่ เอาจริงๆนะ ถ้ามันผ่านต้นไม้ไปได้นี่ถือว่า
โยนมันตีไป ช็อตสองมันขึ้นอยู่แค่แปดสิบหลาเองมั้ง
มันมองไม่เห็นแล้วพี่มันเห็นแต่ป่าไม่เห็นกินเลยเลย
แล้วก็โอ้มัน
ได้แต่เล็งๆเอาอะกะไม่ถูก
คือนั่นแหละคือมันแค่รู้ทิศทางมันตีตามทิศทางกันนั่นเอง
เสียวเหมือนกัน
ขอให้ข้ามพุ่มไม้ไปเนี่ย
ใช้ utility
มันโยนโยนก็ข้าม
ใช้เหล็กห้าตีวางหน้าสะพานสบายใจกว่า
พนักงานสอบสวนสังกัดกองบัญชาการตำรวจ
โอ้ย
อันนี้อันนี้ตกน้ำอ่ะ
สวยมาก ชิ่งดีใจว่ะ
อะ
ไม่ข้าม
ระยะไม่ได้นะ
คือมัน ไม่ใช่ระยะมันไม่ได้คือคือถ้าคุณยืน address อย่างนี้นะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นแนวคลองพอดีอ่ะ ช่วงนี้จะเป็น